ต็มที่ค่ะ หากินได้กับผมแซ่บกว่านี้ โสดพะนะ เอากะโสด มีแฟนแล้วเหรอ โสดนะ ใครบอกว่ามีแฟน วาสนาบารมี วาสนาบารมีไม่ถึงหรอกนะ สวัสดีครับ ผู้จัดที่เบิง ฮะ แมนบ่แมนจะโสดอีหลี คนโสดดีครับ สวัสดีค่ะ แมนคนชอบใส่เสื้อสีเหลือง พอท่านถามอยู่ว่ามีแฟนเนาะ เอ้าอยากบอกเนาะ ก็อยากบอกว่าโสดอยู่ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่แจ็ค สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ น่ารักแบบนี้นะ โสด โสด โสดมาเนี่ย บอ ข่อยโสดมาโดนแล้วเด เห็นบอ เห็นหยัง โสดมาตั้งแต่ธันวาพู้นเด จองเด้อ บ่รับจองเด้อ เห็นข้าง ฮะ <laughs> อยู่แบบนี้แหละ ชื่อติ๊กแม่นบ่ บ่จ้า ชื่อเล่นตามช่องเลยนี่ ตามนี้เลย ชื่อเล่น โสดขอไลน์แน่ มอส มองบน สวัสดีค่ะ ใบสมัครยังบ่น้อ ขอจักพันใบ ลัดคิวได้เลย นั่นล่ะค่ะ บ่ อยู่แบบนี้ก่อน โสดเล่นจัก 5-6 ปีซะก่อน ขอพร้อมเพย์ได้บ่ ถ้าจะขอพร้อมเพย์ก็ คลิกตรงนี้ แล้วก็ข้อความ แล้วก็บอกว่าขอพร้อมเพย์หน่อยครับ ยามผู้จัดยิ้มแก้มกะจั่งแม่นตะมุตะมิ อองตอง น่ารักครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คนเมนต์ก็น่ารักเหมือนกันนะคะ สักกะ 10 ปี โสดโดนโดน ป๊อป 30 ผมก็โสดตั้งแต่ธันวาจนตอนนี้บ่มีไผเอาเมียอยู่สวยเนาะ บ่สวยดอกจ้า โสดจีบนะ จีบติดบ่ล่ะ มักบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเป็น งอกบ่เนี่ย แม่นบ่วะ เอา เอาล่ะ ผู้ใด ผู้ใดมาซั่วเด้เฮ็ดให้เจ้าเป็นโสด มันก็มีหั้นล่ะ ผมมักคนขี้คร้านครับ